ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย มาดามถูกขโมยหัวใจไปค่ะ ส่วนหัวขโมยน่ะไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกนะคะ แต่เป็นซุปตาแดนกิมจิ Lee Seung-gi ที่มาบอกรักคำหวานหวานโชว์คนทั้งหอจนมาดามอายอายอายอย่างเงี้ยค่ะ
ผมรักเธอ รักนะจุ๊บ รักนะจุ๊บจุ๊บ
นอกจากจะพูดภาษาไทยให้สาวๆใจสะเทือนแล้ว หนุ่มลีซึงกิยังจัดเต็มกับโชว์สุดพิเศษที่ทำเอามาดามกรี๊ดคอแทบแตกเลยล่ะค่ะเต้นแบ๊วใสใส่มาดามแบบเนี้ย เอาไปเลยสี่คำ 사랑해요.